อันนี้คือโคมไฟอเนกประสงค์นะครับ โคมไฟมันสามารถชาร์จเร่งน้อยเร่งมากได้นะครับ3นะครับ329 บาทนะครับมันสามารถต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ได้ด้วยนะครับมันสามารถหมุนกลับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ หมุนมาทางนี้แล้วเราก็ยกตัวนี้ขึ้น แล้วเราก็แขวนได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้คือตอนกลางคืนนะครับเนี่ยสามารถรีไฟได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวช่างพ่อบ้าน DIY ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ได้สั่งของมานะครับเป็น โคมไฟอเนกประสงค์นะครับสามารถชาร์จไฟได้นะครับ ซึ่ง อันนี้สั่งจากร้าน ชื่อร้านว่าเพจของ DIT วงเล็บบัวลอยนะครับ จากนนทบุรีนะครับ ซึ่งเขาจัดโปรโมชั่นเป็นชุดนะครับ ตัวนี้คือแฟนผมเนี่ยเขาต้องการตัวโคมไฟ อเนกประสงค์นะครับ ก็เลยสั่งมาลองใช้ดูนะครับแต่ว่าพอดีว่าร้านนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะครับเขามีของแถมหลายอย่างนะครับ ทั้งหมด199 บาทนะครับแล้วก็ มีค่าส่งอีก150 บาทนะครับ ซึ่งในนี้มีของอยู่หลายอย่างนะครับ ก็มีเดี๋ยวเราดูนะนี่โคมไฟที่ต้องการนะครับก็คือตัวนี้ มีหลายอย่าง อันนี้คือโคมไฟที่เราต้องการนะครับก็เลยสั่งมานะครับ ตะเกียงอเนกประสงค์แบบชาร์จไฟได้นะครับ ขนาด 1,800 แอมป์นะครับ เป็นไฟแบบ LED นะครับ เนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ แสงไฟถนอมสายตา พร้อมช่องเสียบกับแผงพลังงานแสงอาทิตย์ ต่อกับแผงพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยนะครับใช้งานง่าย มีด้ามจับด้วยนะครับ ประจุไฟฟ้าใช้ได้นานแล้วก็แขวนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยแกะรายละเอียดให้ดูนะตัวนี้ราคาจริงๆเนี่ยเขาติดราคาอยู่ที่นี่นะครับ329 บาทนะครับตัวนี้จริงๆนะ โอเคเดี๋ยวตัวนี้เราเอาวางไว้ก่อนนะ เราดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คืออันนี้นะครับของแถมชิ้นต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ คือเขาไม่ใช่ว่าเป็นของแถม คือเขาจัดเป็นชุดนะครับเขาขายเป็นชุด สปีกเกอร์อันนี้คือลำโพงนะครับลำโพงเราสามารถเสียบกับคอมเสียบกับโทรศัพท์ได้นะครับ ลำโพงเป็นตัว หุ่นยนต์นะครับชิ้นที่3มีอันนี้2อันนะครับ2อันนี้คือเป็น USB นะครับ USB เดี๋ยวผมลองแกะดูนะ USB จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ USB ของแถมนะครับ มีอยู่2ตัวนะครับ2กล่อง แล้วก็ชิ้นที่5ก็คือตัวนี้นะครับก็คือเป็นหูฟังนะครับ Small Talk ตัวนี้นะครับ หูฟังตัวนี้ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คุณภาพก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับพอเราจับแล้วมัน คุณภาพก็พอๆกับพวกสาย vivo สาย oppo นะครับมีความแข็งแรงพอๆกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะลองแกะชิ้นส่วนชิ้นของนี้ดูนะ ผมจะแกะตัวนี้ดูนะครับ นี่ อันนี้คือโคมไฟอเนกประสงค์นะครับ โคมไฟมันสามารถชาร์จมีสายชาร์จมาด้วยนะครับเราสามารถเสียบ แล้วก็เสียบตรงนี้ชาร์จได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถเร่งความสว่าง นี่ เร่งความสว่างได้นะครับ เบา แล้วก็สว่างมากขึ้นมากขึ้นได้นะเห็นไหม เร่งน้อยเร่งมากได้นะครับ จริงๆพวกนี้ข้อดีของการที่มีตัวเร่งได้เนี่ย ก็คือ มันจะทำให้ประหยัดพลังงานได้นะครับสมมติว่าถ้า เราเปิดน้อยๆอย่างเงี้ยมันจะเปิดได้นานแต่ถ้าเราเปิดสว่างมากๆเนี่ยมันจะเปิดได้ แบตมันก็จะหมดไวนะครับ ข้อดีของพวกที่มีตัวเร่งความสว่างได้นะครับ เนี่ยที่ผมต้องการซื้อคือตัวนี้นะครับเอาให้แฟนไปใช้ในโรงเรือน เวลาตอนกลางคืนถ้าเกิดว่า แฟนจะเข้าไปทำอะไรในโรงเรือนก็ สามารถไปแขวนได้เลยนะครับ อันนี้คืออะไรอ๋อนี่มีที่แขวนด้วยนะครับ เจ๋งมากนะครับ ก็แขวนไว้บนหลังคาได้เลยนะครับ เจ๋งๆ <laughs> ตัวนี้ราคาจริงๆตั้ง223นะครับ329 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับมันสามารถต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ได้ด้วยนะครับ นี่รูนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเรามีแผงโซลาร์เซลล์เราก็เสียบรูนี้เลยนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตในตัวได้เลยนะครับ ตัวนี้ดีถือว่าหายากนะครับที่เขาจะ มีแผง ต่อกับสายแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จจาก โซลาร์เซลล์ได้แล้วก็ชาร์จจากไฟบ้านได้ด้วยนะครับ หายากนะครับตัวนี้นะครับ มันสามารถหมุนกลับตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่ หมุนมาทางนี้แล้วเราก็ยกตัวนี้ขึ้น แล้วเราก็แขวนได้เลยนะครับนี่ มันสามารถแขวน กับบนหลังคาหรือว่าที่ห้อยลงมาได้เลยนะครับ ครับตอนนี้เรามาดู โคมไฟนะครับ เราดูโคมไฟอเนกประสงค์ตอนกลางคืนนะครับ อันนี้คือตอนกลางคืนนะครับ เนี่ย ความสว่างของมันนะครับอันนี้คือความสว่างสุดๆเลยนะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยสามารถหรี่ไฟได้นะครับ หรี่ให้มันสว่างน้อย สว่างมากนะครับ ลองหรี่ให้มันเล็กๆสิ อันนี้แสงมันน้อยลงนะครับ เอาให้เต็มที่เลย อันนี้คือเปิดแสงเต็มที่นะครับ เราจะเห็นว่ามันสว่างค่อนข้าง ถือว่า สว่างมากนะครับ เดี๋ยวเราดูไกลๆนะ โอเค เดี๋ยวเราดูของชิ้นนี้นะครับ ตัวลำโพงนะครับ ตัวลำโพงเนี่ยตัวนี้คือเร่งเสียงลำโพงเสียง ลำโพงก็จะออกตรงนี้นะครับตัวนี้เร่งเสียงส่วนหัวมันก็จะเป็นหัวอันนี้เสียบกับหูโทรศัพท์ส่วนตัวนี้ต้องเสียบไฟด้วยนะครับอันนี้ต้องเสียบกับไฟถ้าเราใช้กับโทรศัพท์ตัวนี้ต้องเสียบกับปลั๊กไฟเพราะว่าผมดูแล้วมันไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะครับ เราต้องเสียบกับปลั๊กไฟแต่ถ้าต่อคอมก็เสียบ USB แล้วก็เสียบลำโพงได้เลยนะครับต่อคอมต่อโน้ตบุ๊กได้นะครับโอเค ก็มีเท่านี้นะครับนี่ให้ดูนะของทั้งหมด นี้นะครับอยู่ที่ราคา150บวกกับ190ก็เป็น340 บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วเรียบร้อย โอเคแค่นี้นะครับผมก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู ใครสนใจก็สามารถติดต่อที่เพจของ DIT วงเล็บบัวลอยนะครับ ลองติดต่อซื้อได้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขามีโปรโมชั่นอีกหรือเปล่านะ ลองเข้าไปดูนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ